สวัสดีค่ะคุณแม่นุช
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้มาเจอกันในงวดใหม่งวด 16 ธันวาคม 68 มาหาแม่นุชเป็นท่านแรกในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> แม่นุชก็เสียดายเลขแม่แม่นมากๆเนาะ
<chuckles> โอ้เสียดาย
แม่ฝันเห็นเสือออกตลอดเลยเนาะแม่
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเสือมาเขียนเลขให้ก็3ตัวแตกเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ มางวดนี้เสือบอกเองว่าจะอยู่บ้านหลังนี้
จะอยู่บ้านหลังนี้
บ้านเลขที่
228
228 ออก 22
แม่น
เสือมาให้โชคเลยเนาะ
<chuckles>
โอ้
ไม่ส่งเนาะแม่ก็บ่มักได้22แม่ก็เอาลงไว้นั่นล่ะ
ย ค่ะ ลงนิดหน่อย
10 บาท
พอได้เนาะ
จ้ะพอ <laughs> เป็นแต่หัวจนซื้อตัวละ10
ค่ะ เสียดาย
บาท <chuckles>
เสือคือสิโมโหเนาะ ให้เลขก็เอาบ่ได้
เออแม่น แม่นให้เลขก็เอาบ่ได้
ค่ะ เสือคือสิโมโห มาให้ 3ตัวก็แล้ว
แม่น
มาให้2ตัวก็แล้ว <laughs> แม่นุชเอาบ่ได้
แม่นก็บ่ฮู้จักเอาเนาะเอาบ่ได้ก็เลยว่าโอ้ยตาย
ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ให้แม่กับพระเอกเผื่อโค้งสุดท้ายเสือมาอีกเนาะ
แม่น แม่นแม่นสิกราบพระ
ค่ะ
เว้าหาเลาอยู่แต่เมื่อคืนนี่กราบซื่อๆบ่ได้เว้าหา
ค่ะ แม่นุชก็ถ้าฝันเห็นเสือก็เลขจะออกตลอดเนาะ
ค่ะ มันจะออกตลอด
แปลว่าแม่สมพงษ์กับเสือ ปกติแม่เกิดปีอะไรคะ
ค่ะ ปีมะแม่
แม่ม้า
แพะแล้วเนาะแพะเลยปี
แพะ อ๋อแม่ แพะ เกิดปีแพะ
แพะปีแพะ
ค่ะ แต่แม่จะหมานกับเสือ
ปีแพะแพะเดือน11แล้งก็แล้งหากินก็ยำลำบาก <laughs> อีหลีได้เขาเว้ามาหากินลำบากแฮงแพะเดือน 11เนาะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันแห้งแล้งหากินในป่าในหยังไปบ่มีหากิน หากินลำบากอีหลีจังว่า
ก็คือได้นิดน้อยๆ
แม่น
ค่ะ
เนี่ยซั่นติ
นี่ แหละค่ะ เดี๋ยวเผื่อเราจะรวยจากเลขความฝันเนาะแม่เนาะค่ะ
เนาะบ่แน่แล้วสักวันหนึ่งมันสิเป็นของเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะเผื่องวดนี้จะมาอีกเนาะ
จ้า
ค่ะ วันนี้ก็มาหาแม่มาถามความฝันต่องวดเนาะ
สู้ต่อไป จ้า
ค่ะ คุณแม่ฝันต่องวดหรือยังคะ
ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่เนาะก็เว้าเลยแหล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะเว้าเลยค่ะ
พอเลขออกแล้วโอ้ยแต่แม่นเนาะเสือเอ้ยก็เลยว่าจักแม่นเป็นไผมาไสให้ก็บ่เอาเนาะเอาก็เอาซ้ำนี่บ่พอเป็นหยัง
ค่ะ
แม่ก็จมของแม่เนาะ
ค่ะ
พอแล้วมาบัดเฮ็ดหยังแล้วแม่ก็นอนบัดนี้ นอนจังได๋จังมาฝันบัดนี้ก็นอนฝันว่าเพิ่นสิมาเอาคลิปเด้อให้ฝันแหน่ก็เลยว่ากราบนะ
อืมค่ะ
อันเขยอีสานใต้เพิ่นสิมาเอาคลิปแล้วกราบกราบลงไปแล้วว่านอนก็โดนเติบอยู่ดอกพุ่นละประมาณตี 1นี่ล่ะ
ค่ะ
หูเมื่อเพราะว่าเด็กน้อยมันมาปลุกซื้อขนม
อืม อ๋อ
เด็กน้อยนั่น
ค่ะ
ฝันกันกำลังนอนฝันอยู่เนาะบัดนี้นอนนั่น นอนปุ๊บลงไปละฝันเสือบหนึ่งเนาะ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะบ้านเจ้าของอยู่นี่บ้านลูกสาวนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งเล่นอยู่บ้านนั่งไปนั่งมาบัดนี้รถเพิ่นแล่นมาแต่ทางพุ่นละตรงมาตรงมา บัดนี้เจ้าของก็มันเนี่ยมันอยู่หน้าหนทางเนาะก็เหลียวมึงอยู่เอ้ารถคันนั้นมันคือขับแฮงแท้ก็เลยว่านะ
ค่ะ
แม่ก็เหลียวมึงจังซี่อุ้ยขับโอ้ตายตายแล้วสิมาส้นเฮือนเฮาแม่นอีหลีแม่ก็เต้นออกทั้งผีก็ส้นต้นอันต้นเสาแม่น่ะมุนเบิดเลยหน้าบ้านน่ะ
ค่ะ อ๋อ
มุนเบิดเลย ก็เลยว่าอ้าวตายแล้วบ้านนี้คนมาส้นหน้ารถก็มุนแล้วเฮ็ดจังไดล่ะผู้ใดล่ะเพิ่นตายบ่น้อนี่น้อก็เลยว่าเปิดประตูเมืองเปิดประตูเมืองเขาว่าจังซี่
ค่ะ
เขาเว้านะ
ค่ะ
แม่ก็เลยเปิดประตูจังซี่ เปิดประตูออกมาโอ้ยมันเป็นพ่อเจ้าของบัดนี้ รถก็รถคันของพ่อแต่บ่ทันมึงทะเบียนได้ช่วงนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนั้นบ่ทันมึงมันชนต่ำเลยบัดนี้โอ้ยพ่อจะมาจังไดนี่โอ้ยพ่อก็ขับมาเรื่อยๆเลยเนาะมันให้แล่นชนไสนี่ชนบ้านข่อยที่พ่อเอาบ้านมึงบ่นี่เออบ้านข่อยพ่อเจ้าชนเจ้าเจ็บบ่พ่อบ่พ่อบ่เจ็บดอกเพิ่นว่ารถน่ะมุนเบิด
อืม ค่ะ
บัดรถคันนี้มุนเบิดโอ้ยบักเอกว่าสิขับมาให้พ่ออยู่พ่อหั่นสิขับมาผู้เดียว
อ๋อ ค่ะ
ขับมาเรื่อยๆพ่อก็มาชนบ้านมึงพอดีเราก็ว่าจังซี่นะ
อืม
เราก็บ่ตายได้เปิดประตูออกมา
ค่ะ
ก็อยู่ก็บ่ตายก็ลงมาเอ้าสันพ่อเจ้ามาฮอดเฮือนข่อยเจ้าก็นั่งเฮือนข่อยก่อนรถเอาไว้นี่แหละข่อยสิซ่อมเอาไว้ซ่อมเลยเจ้าจังเอาเมื่อข่อยสิแต่งข้าวให้กินก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดกำลังแต่งพระข้าวพระหยังพ่อกำลังว่าสิกินข้าว
ค่ะ
บัดเด็กน้อยมัน
มาเอิ้น
ยายยายซื้อขนมแน่ <laughs> ตื่นเลยแม่แม่ก็ตื่นตัวนี้ล่ะ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าได้เลขอยู่เนาะ
ได้เลข
ค่ะ
ในเมืองเลขนั่นโทรถามพ่อพ่อเพิ่นก็ว่า00599นอนี่เลขนั่น
ทะเบียนรถ
แม่น
อ๋อค่ะ
บานเลขที่ก็59คือเก่า
แล้วบ้านเลขที่แม่นุช้ 59บ้านเลขที่ของลูกสาวเนาะที่แม่นุชอยู่ทุกวันนี้
แม่นอยู่หันเลยนะคัน
ค่ะ
บ้านหลังนั้นเลยส้นนั่น
ก็คือแม่นุชน่ะฝันว่าพ่อตอนแรกไม่รู้ว่าพ่อ
บ่ฮู้ว่าพ่อเจ้าของ
ฝันว่ามีรถคันหนึ่งขับมาแล้วก็มาชนบ้านตัวเอง
แม่น แม่น
ก็คือบ้านก็พัง
บ้านก็พังเลยเสามุนเบิดเลย
รถก็พัง
รถก็พังมุน
แม่นุชก็เลยไปเปิดประตูดูไปเปิดไปก็ไปเห็นพ่อตัวเองค่ะ
มึงว่าเป็นไผ แม่นเป็นพ่อเจ้าของ
แล้วในเรื่องจริงพ่อเคยมาไหมคะ
เคยมา
เคยมาอยู่เนาะค่ะ
เคยมาอยู่
รถก็เป็นรถของพ่อ
รถของพ่อคันน้อยๆป๊อบๆเพิ่นนั่น
ตอนแรก ไม่สังเกตว่าเป็นรถพ่อ
แม่นบ่ได้สังเกตมาแห้งเนาะตำตึมเลย
ค่ะ อ๋อเสร็จแล้วแม่นุชก็เลยโทรไปถามทะเบียนรถ ค่ะแล้วทะเบียนรถนี่ทะเบียนอะไรคะ
0599
0599เดี๋ยวยกเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
นี่แหละ 0599
ทะเบียนรถคือ0599มีเลข5อยู่มีเลข9อยู่2ตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืม0566ด้วยเนาะ
ค่ะ
9966ค่ะแล้วก็แม่นุชบอกว่าจะเอาอายุพ่อด้วย
อายุพ่อ ก็สิว่าเอาอายุเนาะแม่เคยฝันเห็นอันลูกเขยเห็นบ่น่ะขับรถมานั่น
ค่ะ อ๋อ อ๋อออกอายุตอนนั้นเนาะใช่ตอนนั้นฝันเห็นลูกเขย
ยังออกอายุปั๊บเลย 63นั่น แม่นโอ้ยเว้าเลยยังคน
ค่ะ ออกอายุ
<laughs> งดหัวลุก
รอบนี้ก็เลยพ่อขับมาก็เลยเอาอายุพ่อก็คือ 82ค่ะ82 ก็เป็นเลขโค้งสุดท้ายของแม่เมื่อกี้เนาะ
แม่น 82 ค่ะ แม่น
ไอเสือบอกว่าจะอยู่บ้านเลขที่228
แม่นสิอยู่หลังนี้
เลขออกไป 22
แม่น
เหลือ28
เหลือ <laughs> คือมันสิออกตัวนี้บ่เนาะ
ค่ะ หรือที่ตามมาออกในงวดนี้ก็ได้เนาะค่ะอายุแม่อายุพ่อก็คือ82
ค่ะบ่ฮู้ ค่ะ แม่น
และบ้านเลขที่ที่รถของพ่อชนก็คือบ้านเลขที่59
59
แน่นอนเลข9ก็ต้องกันเลข6เผื่อว่ามันตีลังกาเนาะค่ะ
แม่น 56 ด้วยจ้ะ
ไม่แน่ค่ะอาจจะอยู่ในนี้ไม่บ้านก็รถแต่บังเอิญว่าบ้านกับรถมันเป็นเลขเดียวกัน
แม่น เลขเดียวกัน
ค่ะรถคือ599
ค่ะ แม่น
บ้านคือ59ค่ะไม่แน่ค่ะงวดนี้เป็นฝันต่องวดเนาะ
เนาะฝันต่องวด
ค่ะก็เป็น
ค่ะ
ฝันต่องวดคลิปแรกแหกหมานของช่องเขยอีสานใต้ค่ะแม่นุชก็คือฝันเข้ามาหลายงวดเหมือนกันแต่ที่มาแบบชัดเจนก็คือ2งวดติดมานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนโน้น3ตัวแตกงวดเมื่อกี้แตก 22เลข2ตัวค่ะ
จ้ะ
งวดนี้อาจจะกลับมาแตก3ตัวอีกก็ได้ใครจะไปรู้เนาะเพราะว่าแม่นุชก็ฝันแม่นมากๆแม่นุชจะใส่บาตรทุกเช้า
จ้ะ แม่น จ้ะ ใส่ทุกเช้าเลย
แล้วก็ กราบพระก่อนนอนทุกคืนเนาะ
จ้ะเพราะว่าบ้านติดถนนเนาะบ่ใส่เราก็เลี้ยวมึงก็ต้องใส่ซุมื้อ
ใส่ทุกมื้อเนาะ
<laughs>
ค่ะ
ใส่เราก็จอดเด้แม่นแม่บ่อยู่เหลียวเห็นบ่เห็นแม่เราก็ยืนท่าเลยแม่ก็ต้องใส่เราซุมื้อ
แม่ได้ทำบุญทุกงวด ค่ะ ตัวแม่เองก็มีโชคเนาะงวด45 ก็ได้อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ได้นิดหน่อยแล้วก็มา22นี่ก็ได้อีก
ได้
ก็คือเราซื้อตามกำลังที่เรามีอะเนาะ
อันนั้นเนาะลอตเตอรี่เพิ่นมา3คนถามหา22กับ28
ค่ะ
28 82ก็บ่มี22ก็บ่มีก็ซั่นแม่ได้เลย
ไม่มีโอ้เสียดายเนาะไม่งั้นแม่จะถูก 22
เสียดายแฮงยังว่า ถูกเลยแม่ว่าไม่ถูกเลยเพราะว่าไม่ถามหาโตมาเลยเขาว่ามี 33มันโตไปถามน้องน้องก็ว่ามี33พอหารเอา33บัด
ค่ะ อืม <laughs>
โอ้ยมันบอก22มันบ่มีเนาะ
ค่ะก็เลยเอา 33 แทนเสียดายมากๆเนาะค่ะ
โอ้คันซั่นได้ติ โอ้เสียดายยังว่า
เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ก็เลขต่องวดของแม่ก็ใกล้เคียงมากให้26เนาะออก 5225
ค่ะ จ้ะ โอ้ย
ให้ 2662
แม่น
ค่ะแล้วก็มาเข้าเลขโค้งสุดท้าย
อ่า
งวดนี้ก็เหมือนกันค่ะพิจารณาทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นคลิปแรกต่องวดเดี๋ยวรอแม่นุชฝันดีๆโค้งสุดท้ายอีก
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่เสืออาจจะมาให้โชคอีกในโค้งสุดท้าย
ค่ะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาต่องวดก็ไม่ได้ฝันถึงเสือเนาะ
จ้ะ
ค่ะพอมาโค้งสุดท้ายมาฝันถึงเสือ
บ่ได้ฝันเห็นเสือโค้งสุดท้ายก็มาฝันเห็นเสือ
สองงวดแล้ว
ค่ะเสือมาให้2งวดแล้ว
สองงวดแล้ว
แม่ยังเอาไม่ได้เสือต้องโมโหแม่แน่ๆเลย
<laughs> เนาะเพิ่นอาจสิให้คักๆเลยนะก็เลยว่าโอ้ยรางวัลที่หนึ่งนี่เด้อจักงวดก็เลยว่า
<laughs> ค่ะก็ถือว่าให้อ่ะ ก็เขายืนยันว่าจะ
เนาะ
ไม่กลับอยู่บ้านหลังนี้
ปกติเขาจะให้สามงวด
แม่ แม่นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวรอดูเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่กลับจะอยู่บ้านหลังนี้ออกแบบไม่กลับจริงๆ
ไม่กลับมันกลับไม่ได้น่ะเนาะ 22 เนาะ
22 เนาะ
โอ้
ค่ะเขาบอกแม่บอกว่า
เราเป็นปริศนา
เขาบอกกับแม่เลยว่าไม่ไปไม่กลับ
แม่น
จะอยู่บ้านหลังนี
จะอยู่บ้านหลังนี้
้
บ้านนี้พอเลขออกปุ๊บแม่แล่นไปถามเพิ่นโอ้ยบ้านเลขที่ข่อยคือพอดีแม่นคักแท้เจ้าคือฝันแม่นแต่ยายข่อยบ่ได้เอานำเจ้าพ่อบาทเพิ่นว่า
โอ้ยเสียดายนะ
ผัวข่อยว่าไปเอาน้ำเหล้านี้22 28 82 3ขุมแค่นั้น50คูณผัวเพิ่นว่านะ
ค่ะ
บ่ต้องซื้อต้องซื้อเมียเพิ่นว่า
เมียบ่เอาซ้ำ
เลยบ่ได้ซ้ำเสียดายแฮงแล้วว่า
เสียดายเนาะ โอ้ ย
เลขออกแล้วบ่ได้แล้วว่า
เสือสิขั้นเขียวแม่นวดเด้ <laughs> แม่นุชเด้นี่
<laughs> เออแม่นคันแขวอีหลีแหละเนาะ
<laughs> ให้ก็โอ้ยตายแม่ยายนุชให้3โตเจ้าก็เอาบ่ได้ให้2โตเจ้าก็เอาบ่ได้
โอ้ย ค่ะ <laughs> สามตัวก็ได้แต่โตดเนาะหมุนบ่เป็นหมุนบ่ได้
ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ค่ะขอให้แตกตรงๆปังๆเนาะ
จ้าเอาใหม่ จ้าให้แตกเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นุชมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาแบ่งปันเนาะเดี๋ยวรอพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ